นี่ฉันไม่ได้เข้าใจผิด ไม่ได้คิดผิดไปจริงๆ
ฉันผิดไปแล้วค่ะ
นี่มันพังหมดแล้ว
เธอทำเสื้อผ้าพังทั้งหมดเลย
แต่อันนี้สีตกมากที่สุดนะคะ ติดจากผ้าพันคอของคุณเจสซี่นะคะ
ฮะ เสื้อผ้าของเจสซี่จะมาอยู่กับเสื้อของเวเลนดาได้ยังไงกัน นี่เธอไปไหนของเธอนะ อ๋อ เจสซี่ ขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะ
แม่คะแม่คือ หนูขึ้นไปส่งข้อความนะคะอยากบอกฝันดีกับเขา อ๋ออ๋อ นี่แม่ยังไม่นอนอีกเหรอคะ ทำไมแม่อยู่นี่จนดึกดื่นล่ะ
ฉันน่ะอยู่ที่นี่จนดึกดื่นได้ แต่ดึกขนาดนี้ทำมาจากที่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปนอนค่ะแม่ พรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ยังกล้าเรียกแม่อีกเหรอ นางผู้หญิงแพทย์สยาเธอไม่รู้จักอายบ้างหรือไง
อายอะไรคะ
ฉันไม่รู้เลยว่าเธอใจร้ายอย่างอายขนาดนี้
หนูหน้าด้าน ไร้ยางอาย แม่เรียกหนูได้ตามสบายเลย แต่จะเรียกหนูยังไง ทุกอย่างที่แม่เห็น มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
โอ้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ฉันเกลียด ทำไมฉันไม่ตายไปก่อนจะได้เห็นเรื่องพวกนี้
หลังจากนาเรนดาไป ทุกๆคืน หนูต้องนอนอย่างโดดเดี่ยว
เธออย่ามาหาข้ออ้างให้กับความแพทย์สยาของตัวเองเลย
มันคือเรื่องจริง นี่คือเหตุผลจริงๆค่ะ
เธออย่าเอาความโชคร้ายมาปกปิดความแพทย์สยาของตัวเธอเลย
หนูไม่ได้โชคร้ายหรอก นี่คือความจำเป็น
หุบปาก ทำผิด แล้วยังปากดีอีก
ทำผิด แล้วปากดี อยากเรียกอะไรก็เรียกเลย ไม่ว่าหนูมีเหตุผลที่จะมีความสุขไหม แต่เจสซี่สะใภ้ของบ้านนี้ แม่อยากให้เธอยิ้มแย้ม มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เธอก็เลย หาวิธีมีความสุข ด้วยตัวเอง
เธอทำเรื่องเลวทรามพวกนี้ทำไปได้ยังไงกัน
อย่าเรียกว่าเลวทรามเลยค่ะแม่ ถ้าหากนี่มันเลวทราม หนูก็ไม่ใช่คนเดียวหรอกนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ นับตั้งแต่แต่งงานเข้ามา สามีหนูก็ไปชาจา ทำงานเลี้ยงทั้งครอบครัวนี้ ให้ร้านให้บ้านทุกคน แล้วหนูล่ะคะได้อะไร หนูได้อะไร บอกมาสิคะแม่ แต่งงานครึ่งครึ่งกลางๆเหรอ ความอ้างว้างเหรอ
แล้วเธอจะอยู่ทำไม ไม่ไปกับเขาล่ะใครห้ามเธอเหรอ
หนูบอกเขา หนูบอกเขาหลังจากที่เขาไปชาจา หนูขอให้เขาพาหนูไปด้วย หนูร้องไห้และอ้อนวอนว่าหนูจะอยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไงกัน หนูจะอยู่ได้ยังไง เขาทิ้งหนูให้หนูต้องอยู่ที่นี่ ต้องขมขื่นทุกวัน แม่คะ แม่เคยบอกว่ารักหนู รักหนูมากๆแต่ทำไมถึงไม่บอกเขาล่ะคะว่าเมียของแกโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่พาเธอไปด้วยกันสิ ทำไมล่ะคะ เขาอาจจะมาระบายทุกอย่างให้เราฟัง อยู่ที่นี่สองสามเดือนแล้วเขาก็กลับไป ส่วนหนู ก็ถูกทอดทิ้งให้เป็นสะใภ้ เป็นพี่สะใภ้ของวิเรนดาต่อไป และหนู ก็ได้เรียนรู้ ที่จะอยู่กับความสัมพันธ์พวกนี้ยังไงล่ะคะแม่
เพื่อไม่ให้ตัวเองโดดเดี่ยวเดียวดายเธอเลยทำลายครอบครัวของเรา
แล้วยังไงคะ ก็เพราะว่าหนูต้องเป็น ลูกสะใภ้ที่ดี หนูจะทำอะไร ก็ต้องทำในบ้านหลังนี้ล่ะคะ
โอ้ ว้าว เธอนี้ช่างแสนดีจริงๆ
แสนดีเหรอคะ มันก็จริงค่ะ ความเหงา แล้วก็เงินเดือน ของสามีของลูกชาย คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงครอบครัวนี้เอาไว้
ฉันไม่สนความสุขเงินทองอะไรนี่ ฉันยอมอดตายซะดีกว่า ฮะ ต้องมารู้เรื่องพวกนี้เรื่องสกปรกโสโครก แม่มดน่ะ ยังละเว้นครอบครัว แต่เธอ แต่เธอไม่คิดถึงน้องสาวเธอเลยเหรอฮะ
หนูรักเธอมากค่ะแม่ แม้แต่แม่ก็รู้ว่าหนูรักเธอมากแค่ไหน หนูก็เลยพาเธอมาเป็นลูกสะใภ้ มาเป็นภรรยา ของวิเลนดายังไงล่ะคะแม่ แม่คะ บอกหนูสิ แม่อวยพรให้ชานีกับวิเลนดาวันละร้อยร้อยรอบ พวกเขาทั้งคู่ควรจะมีความสุขแล้วก็รักกันตลอดไป อย่างที่ควรจะเป็นสิคะ ก็เพราะว่าสามีภรรยาธรรมดาทั่วไปเขา ควรจะเป็นกันไม่ใช่เหรอ แล้วหนูได้อะไรล่ะ ความอดทน ความชื่นชมที่โดดเดี่ยว การปลอบใจเหรอ ฮะ แม่ไม่เคยคิดสักนิดเลยเหรอคะ แม่เคยสงสัยบ้างไหม
ใช่ ฉันสงสัย มาก ตอนที่นาเรนดากลับมา ฉันร้องไห้กับเขาหนักมากเลย ร้องหนักมาก ฉันน่ะ ไม่ควรร้องไห้เลย ฉันควรบอกเขาไป บอกเขาไปเลยว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ วันนี้ วันนี้ฉันจะได้ไม่ต้องมารับรู้
จริงด้วย แม่เคยสงสัยหนู จริงๆด้วยสินะ
ใช่ ฉันสงสัยพวกเธอ ตอนจู่ๆนเรนดากลับมา แล้วเธอ แล้วเธอก็ เสแสร้งเป็นภรรยาที่แสนดี แล้วเธอก็มาดีกับพวกเรามากเหลือเกิน ฉันมองผิดไปจริงๆ เธอ มันไร้ราคาเห็นแก่ตัวขนาดนี้ได้ยังไง ฉันคิดไม่ถึงเลย ไม่เคยเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ ว้าว ดีจัง ที่คุณแม่ได้เห็น ตัวตนของหนูสักที หนูไม่ได้เลิศล้ำ ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง หนูไม่อยากได้รางวัลแสนดีอะไร ไม่อยากได้ แต่รู้ไหมคะ ก่อนที่คุณแม่จะมัวเอาแต่โทษคนอื่น แค่สักครั้ง แม่ควรจะมองตัวเองบ้างนะคะ ควรจะมองว่า แม่เองก็เห็นแก่ตัวขนาดไหน
พอเป็นเรื่องของเธอ เธอก็เริ่มชี้นิ้วว่าคนอื่นแล้วเหรอ
หนูไม่ได้ชี้นิ้วนะคะแม่ นี่คือเรื่องจริง พอเป็นชื่อเสียงของครอบครัว แม่ก็พร้อมที่จะขายบ้าน ขายเครื่องเพชร เอานาเรนดากลับมาไหม แม่พร้อมไหมคะ พูดมาสิ ตอนที่หนูต้องโดดเดี่ยว ขมขื่น ต้องการ เจ็บปวด ทำไมแม่ถึงไม่เคยคิดถึงเลย งั้นหนูขอให้นาเรนดากลับมา หนูจะบอกเขา ให้ขายบ้านขายเครื่องเพชรจ่ายค่าสัญญาแล้วก็กลับมาอยู่กับภรรยาเขา ทำไมล่ะคะ ตอบหนูมาสิ ปีแล้วปีเล่าจนตอนนี้ก็ห้าปีแล้วไม่ใช่เหรอคะแม่ แต่ว่า หนูไม่เคยได้ยินแม่พูดออกมาเลย ไม่เคยเลย ฮะ ทำไมแม่ถึงไม่พูดอะไร ตอบหนูมาสิ ตอบหนูมา ทำไมแม่ถึงไม่บอกหนูล่ะ เพราะหนูไม่ใช่ลูกสาวของแม่ ก็แค่ลูกสะใภ้ เกียรติของครอบครัวนี้ ถ้าหากว่าหนูเป็นลูกสาวของแม่ บางทีแม่อาจจะเข้าใจหนูบ้าง
ถ้าหากฉัน มีลูกสาวอย่างเธอนะ ฉันคงจะบีบคอเธอตายไปนานแล้ว
งั้นเหรอคะ ตอนนี้ กระทั่งจะเป็นลูกสะใภ้ หนูก็ไม่มีค่าพอแล้ว ถ้าอย่างนั้น ควรทำยังไง แม่บอกหนู เออ ควรทำยังไง หนูว่านะ ลืมมันไป ปล่อยมันไปเถอะ ได้ยินไหมคะแม่ แม่เคยสงสัยหนูใช่ไหมคะ แม่ยังลืมมันได้เลย งั้นแม่ก็คิดซะว่า แม่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
หยุด หุบปากซะ นางผู้หญิง แพทย์สยา
ไม่ใช่แค่หนูที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ถ้าหากว่าแม่จะตบหนู แม่ก็ต้องถามวิเรนดาด้วยสิ ว่าแม่เห็นหนูออกมา จากห้องของใคร
แน่นอน ฉันถามแน่นอน ฉันจะขึ้นไปถามเขาตอนนี้เลย แล้วฉันจะโทรให้นาเรนดา กลับมาตัดสินใจเรื่องการกระทำงามหน้าไร้ยางอายของเธอ
แม่แม่คะ
ฉันจะถามเขาฉันเลี้ยงเขามาไม่ดียังไงเขาไม่คิดสักครั้งก่อนจะทำบาปแบบนี้เลยเหรอ
แม่คะ แม่คะ
อย่างน้อยถ้าไม่คิดถึงฉันก็ควรคิดถึงชานีบ้าง
แม่คะเดี๋ยวก่อนคุณแม่แม่คะแม่พอแล้วค่ะให้มันจบลงตรงนี้เถอะไม่งั้นมันจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างของเราไปทั้งหมดเลยนะคะแม่
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดฉันไม่สนใจแล้ว
แม่คะแม่คะ หนูจะเลิกค่ะแม่หนูจะไม่ยุ่งกับวิเรนดาอีกต่อไปแล้วเชื่อหนูเถอะนะคะ
หุบปากฉันไม่มีทางเชื่อถืออะไรคนอย่างเธออีกต่อไปแล้วปล่อยฉันนะ
แม่คะ แม่คะแม่คะให้โอกาสหนูเถอะนะคะแม่คะ
ปล่อยฉันโอ้
แม่คะ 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 แม่คะตื่นค่ะแม่ตื่นเถอะนะคะลืมตาเถอะ แม่คะ วิเรนดา แม่คะตื่นขึ้นมาสิคะด่าหนูเลยพูดอะไรบ้างสิคะแม่คะวิเรนดา วิเรนดา วิเรนดา แม่คะวิเรนดา วิเรนดา แม่คะตื่นสิแม่คะตื่นขึ้นมาสิคะแม่ตื่นขึ้นมาด่าหนูเลยตื่นแม่คะแม่
แม่ครับ
มาเร็ว
แม่ครับ แม่ครับ แม่เป็นอะไร
วิเรนวิเรนดาฉันไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรแม่ไม่พูดเลยพูดกับแม่สิแม่อาจจะคุยกับเธอถามอะไรแม่ก็ได้
แม่ครับ แม่ตื่นสิครับแม่
แม่คะตื่นสิคะ
แม่ตื่นสิครับคุณแม่
แม่
ผมจะไปตามหมอ
แม่คะ แม่คะ
เออ เออ อืม เออ เออ วิเรนดา ยังเช้าอยู่เลยนะเช้านี้ยังนอนอยู่ ฮะฮะ เออเธอเป็นยังไงบ้าง เออ พวกพวกเราทุกคนจะรีบไปนะ
อะไรคะ
ปูนำแม่ของวิเรนดาตกบันได
อาการของเธอสาหัสไหมคะ
ปูนำคุณป้า
โอ้องค์เทพ คุณป้าจากไปแล้วเหรอ
เจสซี่ยังช็อกอยู่เลยนะ คุณป้าไม่ใช่แค่แม่สามี แต่เป็นเหมือน แม่แท้ๆของเจสซี่เลย
ทำไมชานีไม่อยู่ที่นี่
ชานีอยู่ที่บ้านพี่ชาย เธอกำลังมา
มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนเจสซี่ตื่นขึ้นมาภาวนาตอนเช้าเธอก็มาเจอ คุณป้าสาโรจน์ตกลงมาจากบันไดแล้วกระทั่งขวดของดองยังตกแตกอยู่ข้างๆฉันคิดว่า ท่านจะต้องขึ้นไป เก็บขวดของดองแน่ๆแล้วเธอก็เลยลื่นตกลงมาจากบันได
พี่สาโรจน์ ไม่มีพี่แล้วเราจะอยู่กันยังไงล่ะ บ้านหลังนี้ดูว่างเปล่าเมื่อไม่มีพี่นะ ชานีแม่สามีจากพวกเราไปแล้ว แม่คะ คุณแม่ คุณแม่ พี่คะ พี่คะคุณแม่
วิเรนดา พวกเราจะรอให้นาเรนดากลับมาเผาศพไหม
ครับ พวกเราต้องรอเขาด้วย
เออ ถึงเมื่อไร
สี่โมงเย็นครับ